สวัสดีครับท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุฒิชมรมมหาบัณฑิตหรือว่าติวเตอร์วุฒินะครับ ฝากกดติดตามช่องนี้เอาไว้จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆนะครับ มีประกาศของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเรื่อง รายชื่อผู้มีสิทธิ์เข้ารับการประเมินความรู้ความสามารถ ทักษะและสมรรถนะครั้งที่หนึ่งในการสอบข้อเขียน เพื่อเลือกสรรเป็นพนักงานราชการทั่วไปในตำแหน่งทั่วไป ยี่สิบห้า สายงาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อย หกสิบสาม นะครับ ซึ่งน้องๆสามารถที่จะเข้าไปดูรายชื่อผู้มีสิทธิ์เข้ารับการประเมินในครั้งนี้ ที่ลิงก์ใต้เว็บไซต์เดี๋ยวพี่จะเอา ลิงก์เว็บไซต์เนี่ยไปอยู่ที่ใต้คลิปนี้ให้ ใน รายละเอียดนะครับ สำหรับการประเมินความรู้ความสามารถทักษะ และสมรรถนะ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชจะดำเนินการเมื่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยคลี่คลาย โดยจะประกาศแจ้งกำหนดวัน เวลาสถานที่และระเบียบเกี่ยวกับการประเมินความรู้ความสามารถทักษะและสมรรถนะครั้งที่หนึ่งโดยการสอบข้อเขียนให้ผู้มีสิทธิ์เข้ารับการประเมินทราบ ทางเว็บไซต์เดี๋ยวเว็บไซต์ก็จะเอาไว้ที่ใต้คลิปนี้ให้นะครับ และขอให้ผู้ที่มีสิทธิ์เข้ารับการประเมินติดตามข่าวสารเกี่ยวกับการประเมินความรู้ความสามารถทักษะและก็สมรรถนะอย่างต่อเนื่องเนี่ยน้องก็กดติดตามช่องนี้เอาไว้นะครับเนี่ยปุ่มสีแดง มุมข้างล่างขวามือที่บอกว่าติดตามนะครับน้องก็กดติดตามช่องนี้เอาไว้นะครับ ทั้งนี้ การประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เข้ารับการประเมินข้างต้นนะครับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้ประกาศตามเอกสารและก็ข้อเท็จจริงที่ผู้สมัครเข้ารับการประเมินได้ยื่นและก็รับรองตนเองในใบสมัคร ว่าเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติตรงตามตำแหน่งที่ประกาศรับสมัคร ดังนั้น หากปรากฏภายหลังว่าผู้สมัครรายใดมีคุณสมบัติทั่วไปหรือคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งไม่ตรงตามประกาศรับสมัคร หรือ คุณวุฒิที่ยื่นสมัครสอบกพ ไม่ได้รับรองว่าเป็นคุณวุฒิตรงตามประกาศรับสมัครสอบ จะถือว่าผู้สมัครรายนั้นเป็นผู้ไม่มีสิทธิสมัครเข้ารับการประเมิน และสำหรับผู้ที่ยื่นสมัครทางอินเทอร์เน็ตระหว่างที่วันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปจนถึงวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และชำระค่าธรรมเนียมในการสมัครสอบระหว่าง แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปแล้ว แต่ไม่มีรายชื่อ ตามที่ประกาศนะครับหรือตำแหน่งที่ประกาศไว้ไม่ตรงตามที่สมัครเนี่ยก็นำหลักฐานไปติดต่อกับเจ้าหน้าที่ด้วยตนเองณฝ่ายสรรหา และบรรจุแต่งตั้งส่วนการ เจ้าหน้าที่สำนักงานบริการสำนักงาน สำนักบริหารงานกลางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับที่กรุงเทพนะครับภายในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในวันเวลาราชการด้วยนะครับ นี่คือข้อมูลข่าวสารดีๆที่เป็นประโยชน์กับน้องๆนะครับ ฝาก กดแชร์กดไลค์บอกเพื่อนพ้องน้องพี่ด้วยนะครับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้สวัสดีครับ